สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ ออโต้อีกหนึ่งคลิป นะครับ สำหรับ ในครั้งนี้มีอีกหนึ่งรุ่นเข้ามากับให้พี่ๆทุกท่าน ได้ดูกันเป็นตัวเลือก ไม่ว่าจะเป็นปลายช่วงเดือนเมษายนหรือต้นเดือนหน้าก็ตาม คันนี้น่าสนใจมากครับ สำหรับตอนนี้เนี่ยตัวรถแบรนด์ตลาดทั่วไปที่เราได้เห็นกันในตามท้องถนนหรือว่าอาจจะเป็นโชว์รูมอื่นๆก็ดี Isuzu Toyota MG Ford Ranger Nissan Pro 4X ตัวใหม่ แต่เราอย่าลืม ตัวรองลำดับที่ 3 อีกหนึ่งค่ายครับ นั่นคือ MITSUBISHI TRITON Double Cab 2.4 GT Premium รถปี 2019 สำหรับตัวรหัสโฉมนี้เนี่ย KL เป็นตัวรถเข้าใหม่ครับวันนี้ที่เราได้มีการทำคลิปเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 29 เมษายน ทิ้งทวนช่วงท้ายปลายเดือน 4 ได้เลยนะครับ มันเป็นตัวรถกระบะอีกรุ่นหนึ่งครับที่ ถ้าเกิดนับกันตามจริงๆเนี่ยอันได้รีวิวเป็นครั้งแรก แต่ถ้าเกิดอัปเดตตัวรถเข้าใหม่อันจะเอาค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงแล้วก็ให้สำหรับคุณผู้ชมทุกคนได้รับชมตัวรถไปพร้อมๆกัน ด้านหน้านะครับ เราจะเรียกว่า New Model ก็ย่อมได้ จะเป็นตัว Daiwo Adamic Shield รับลม ต้านลม ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ตัวโคมไฟหน้าก็จะเป็น Bi LED สูงต่ำอัตโนมัติ Daytime Running Light มีมาให้พร้อมหรือว่าตัวไฟหรี่กลางวันอยู่ในตัวโคมเดียวกัน ตัดหมอก มีการตกแต่งด้วยขอบที่เป็นแบบโครเมียมนะครับ สีตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาว White Diamond ค่อนข้างที่จะสวยมากๆครับสำหรับคันนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยในหลายๆคลิปหรือว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่เราได้รับชมกันไปตัวรถหลายๆคันนะครับอันก็จะมีการรีวิวตัวรถกระบะตอนเดียว เพลาลอยตู้เย็นคาโก้ หรืออาจจะเป็นรถบ้านอื่นๆเยอะแยะก็ตาม แต่พอมีการปรับเปลี่ยนใหม่สำหรับตัวรถรุ่นนี้เนี่ยมันได้มีให้กับพี่ๆทุกท่านได้มาเป็นตัวเลือกที่เราจะได้มาจับมาจองหรือว่ามาเป็นเจ้าของลำดับถัดไปน่าสนใจมากนะครับ ถ้าเกิดอ่านลองนับดูเนี่ยในส่วนตัวเรารีวิวคันนี้แบบเป็นกลางๆเลยสวยบอกสวยดีบอกดีตำหนิตรงจุดไหนให้ดูแบบชัดเจน ไม่มีเหตุผลอะไรต้องปิดบังนะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ยมันจะมีตัวกันชนด้านล่างตรงนี้ครับที่จะมีการแรปสติกเกอร์เพิ่มขึ้นมานะฮะอันได้มีการ mark เป็นตัว เส้นแถบสีน้ำเงินไว้แล้วอันนี้จะเป็นตัวการ wrap สีนะฮะเป็นตัว wrap สีมานะครับไม่ใช่ว่าเป็นแผลตัวรถหรือว่ารถโดนชนมาหรือว่ามีการเปลี่ยนตัวกันชนด้านหน้ามา อันนี้คือไม่ใช่ ต่อไปเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ สำหรับตัวด้านข้างเนี่ยเส้นสายดีไซน์รถตัวสูงค่อนข้างที่จะชัดเจน และเห็นได้อย่างคมชัด ลากมาตั้งแต่ตัวหางคิ้วโคมไฟหน้าเลยนะฮะจนไปถึงตัวกระบะด้านท้ายนะครับใส่เป็นตัวคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านแล้วก็ตัวหมุดสีเงิน ตรงนี้เนี่ยตัวโป่งซุ้มล้อเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะมันจะเป็นตัวโค้งเหลี่ยมพอดีนะครับถ้าเกิดเราลองนึกภาพตามนะฮะรถที่ไม่มีตัวคิ้วซุ้มล้อสีดำเนี่ยมันจะเป็นตัวแนวเหลี่ยมนะฮะหรือว่ามนๆแฉกแบบนี้ก็สวยไปในอีกแบบหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ย ทำให้มันกลายเป็น full off road ให้เต็มที่ครับใช้งานในตัวเมืองได้ on road ได้ off road ดี เพราะนั้นชุดแต่งแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องกล้วยๆนะครับ ตัวล้อแม็กฮะเป็นแม็กซิ่งนะครับหรือว่าเป็นตัวแม็กแต่งสไตล์ออฟโรดนี่แหละนะครับแล้วก็ยางที่มันมีการรัดอยู่ณตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวยางโอตานิ ไม่ได้แคร์ตัวยางตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมีการเปลี่ยนเป็นตัวยางปี 22 ให้ใหม่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเอาเป็น Maxxis นะฮะหรือว่า Bridgestone หรือว่าจะเป็นตัวซีรีส์อย่างอื่นที่น่าสนใจมากกว่านี้อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาคอยลองและก็ติดตามชมกันอีกทีหนึ่งลอง ตอนที่รถมันเสร็จแล้วเอาแบบนั้นนะครับ ส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง ตัดด้วยโครเมียมครึ่งใบนะฮะตรงตัวไฟเนี่ย มีรอยแตกนิดนึง เพราะฉะนั้นตรงนี้อันบอกแบบสดๆเลยนะฮะเราจะข้ามตัวตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับอันเปลี่ยนให้ใหม่ได้เรื่องเล็กน้อย รถป้ายแดงออกห้างเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,041,000 บาท ค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะฮะหรือว่าตีเป็นล้านต้นๆก็ได้ คันนี้เนี่ยถ้าเกิดถามอันว่าเอ้าอัน และถ้าเกิดมันมาเป็นตัวมือสองแบบนี้ราคาจะเหลือให้พี่สักเท่าไหร่ ประหยัดไป 240,000 ครับแต่เดี๋ยวราคาเท่าไหร่เราค่อยมาดูตัวเครื่องและค่อยมาสรุปราคากันอีกทีหนึ่ง มือเปิดทั้ง4บานจะเป็นแบบโครเมียมมีการตกแต่งด้วยเบ้ารองมือที่เป็นลายคาร์บอนเคปลาเขียนว่าไททันนะครับ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์มีมาให้บันไดข้างมีมาให้นะครับตัว rack หลังคามีมาให้นะครับคราวนี้เนี่ยเรากลับมาทำตาม step อัปเดตตัวรถเข้าใหม่ แล้วก็พาดูสภาพ ภายในโดยรวมด้วยนะฮะเราเปิดตัวประตูด้านข้างกันมาก่อนเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยอันจะแกะตัวยางขอบประตูให้กับพี่ๆได้รับชมกันก่อน เพราะว่าณตรงนี้เนี่ยเราจะดูทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาว่ารถมันเคยมีการโดนชนด้านข้างมาไหมประตูด้านข้างบานหน้าบานหลังมีการแกะ ขยับออกมาทำทรงทำสีหรือเปล่าตัวหัวน็อต หรือว่าตามจุดต่างๆมีรอยขันไหมนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวรถปีใหม่ถ้าเกิดเรานับกันตามอายุตัวรถเนี่ยรถปี 2019 ปีนี้ก็ปี 22 19 20 21 22 เท่ากับว่าอายุตัวรถ 3 ปี นะครับคราวนี้ได้มีการดูเลขไมล์แล้วนะเลขไมล์ 70,000 โลเดี๋ยวตรงนั้นเราจะอินเสิร์ตให้กับคุณลูกค้าได้รับชมไปอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยส่วนของตัวบานหลังครับ อีกอย่างสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือในเรื่องของตัวการเปิดกระจก ถ้าเกิดอย่างตัวกระจกบานหน้าเนี่ยมันจะลงสุดเลยแต่ถ้าเกิดอย่างตัวกระจกบานหลังเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณ 90% ที่ยังไม่สุดนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะทำเป็นตัวภาพอินเสิร์ตให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะความโค้งเว้าของตัวประตูนะครับอันนี้อย่างแรกเลยนะฮะฟงฝุ่นอะไรพวกนี้มีบ้างนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวอันจะเก็บตัวรถรายละเอียดทั้งคันเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอันกล้าพูดจากปากได้เลยนะฮะ เราจะทำให้ตัวไททัน 2.4 GT Premium ปี 19 คันนี้ ประหยัดไปกว่าป้ายแดง 240,000 แต่วันรับรถคุณลูกค้าต้องเห็นในราคาร้านเหมือนเดิมแน่นอน เพราะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับอันมีการรับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ book service ถามว่ามีไหมมี ตรงรุ่นตรงตัวตรงคันนะครับเช็คในเรื่องตัวรายละเอียดได้อันนี้เนี่ย มีการ service ล่าสุดเนี่ยมันจะมีการนับเนี่ยอยู่ที่ 50,000 โลเห็นไหมครับวันที่ 19 เดือนที่ 12 63 นี่คือ service ล่าสุดอยู่ที่ 50,000 โลเพราะนั้นตัวรถคันนี้ใช้งานมา 70,000 เพิ่มขึ้นมา 20,000 โล แค่นั้นเองครับ ประวัติอย่างสวย ทุกอย่างสามารถตรวจสอบทุกอย่างสามารถเช็ครายละเอียดทุกอย่างได้หมดนะครับ แล้วก็ตัวคิ้วซุ้มล้อล้อหลังนะฮะมีการ wrap เป็นตัวสติ๊กเกอร์ลายคาร์บอน Kevlar ตรงตัวฝาถังเปิดน้ำมันนะครับ แล้วก็ล้อหลังก็จะเป็นตัวแม็กลายเดียวกันนะครับ แล้วก็ยางเป็นตัวโอตานิเหมือนกันนะฮะสวยงามมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในเรื่องของตัว body หรือว่าโครงสร้างนิรภัยของมันค่อนข้างที่จะดีนะฮะรวมถึงตัวระบบขับ 4 ที่เป็นแบบ part time ด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้งานในสภาพพื้นถนนแบบไหน มันจะมีการปรับแยกออกมาอีก 4 โหมดด้วยกันนะฮะอาทิอย่างเช่น ทางลูกรังนะครับ ทางลงลาดชันนะฮะหิมะนะครับ หรือว่าพวกแบบอย่างน้ำท่วมอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถเลือกปรับได้เลยนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นเราค่อยไปว่ากันภายในห้องโดยสารกันอีกทีหนึ่ง ตัวด้านท้ายครับ ฝาท้ายเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากนะฮะ ไฟท้ายนี่สไตล์คล้ายกับตัว Pajero Sport นะฮะ เป็นตัวไฟเบรกแบบ LED นะครับ เลขเหมือนกับเครื่องหมาย question mark นะครับ แล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ มีสปอยเลอร์แบบ ducktail แต่ว่าตรงนี้ก็มีในเรื่องตัวร่องรอยบ้างนะครับ อาจจะมีการวางของ หรือว่าบรรทุกของนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ อันนี้เป็นเรื่องปกติแต่อันเก็บให้นะครับ แล้วก็มือเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะฮะ กล้องมองหลัง กล้องมองหลังเนี่ยเป็นการซ่อนกล้องได้ดีมาก เนียนเรียบเสมอกับตัวฝาท้ายไปเลย กันชนท้ายครับ เป็นตัวสีดำ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะฮะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเมื่อกี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่หันลืมบอกไปก็คือในเรื่องตัวระบบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น ABS BA นะครับ หรือว่าในส่วนของตัวอื่นๆสำหรับตัวระบบเบรกด้วยก็ดี และก็ที่สำคัญที่สุดนั่นคือกล้องมอง 360 องศา ตรงนี้ถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะคุ้มกับตัวรถขับ 4 ในราคาล้านอัพ แต่สำหรับคันนี้จะเป็นตัวเกียร์กระปุกนะฮะ และขับสนุกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวสำหรับต่อไปเนี่ย เราจะเข้าไปดูด้านในกันต่อไปครับ เราเข้ามาดูภายในไททันกันบ้างนะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ย ก็จะมีเป็นตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยให้ครบทุกจุดนะฮะ ส่วนสำหรับคอนโซลกลางหรือว่าตรงเครื่องเล่นตรงนี้นะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยสีดำ piano black และก็พลาสติกสีบรอนซ์เงิน อันนี้เนี่ยก็ต้องเรียนให้กับพี่ๆทุกท่านได้ทราบกันด้วยว่าต้องขออภัยด้วยนะฮะ รถมันมาก่อน แต่ว่าตัว SD card ตอนนี้เนี่ย คือมันกำลังตามมาที่หลังอีกทีหนึ่ง เขาไม่ได้หยิบพ่วงหรือว่าหยิบติดกันเข้ามาด้วยนะครับ สามารถใส่เป็นตัว CD ได้นะฮะ จะอยู่ด้านหลังตัวจอทัชสกรีนตรงนี้อีกทีหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีในเรื่องของ Navigator นะฮะ Android Auto สามารถ sync หรือว่าเชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธคราวนี้เนี่ยอันอยากจะเห็นตัวกล้องมองหลัง แล้วก็กล้องมอง 360 องศา มีเป็นตัวเส้นลายบอกนะครับองศาสำหรับในเรื่องตัวการเลี้ยว ถ้าเกิดอย่างตัวจอแรกตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวกล้องมองรอบคันส่วนสำหรับอีกจอหนึ่งเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวกล้องมองหลังนะฮะเส้นลายแบ่งเลยนะเห็นไหมครับถ้าเกิดเส้นนอกเนี่ยมันจะเป็นการตีคู่วงเลี้ยวแต่ถ้าเกิดเส้นในเนี่ยมันจะเป็นตัวเส้นตรงนะฮะถือว่าชัดเจนนะครับแล้วก็แจ่มแจ้งสำหรับบางท่านที่เป็นมือใหม่หัดขับเนี่ยไททันคันนี้เขาใส่ระบบความปลอดภัยมาให้ค่อนข้างที่จะครบและก็เยอะมากๆนะครับ สำหรับระบบปรับอากาศนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับออโต้เป็น dual zone นะฮะแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับแล้วก็ตัวไฟพามานะฮะตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวปุ่มอีก4ปุ่มด้วยกันปุ่มแรกนี่คือ blind spot ครับ จุดมุมอับสายตาเดี๋ยวจะให้กล้อง insert ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะอยู่ตรงตัวกระจกมองข้างแล้วก็อันนี้เป็นตัว parking sensor ครับปิดเปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายส่วนสับตรงนี้ครับรถขับ4ส่วนใหญ่ต้องมีหมดแล้วนั่นคือตัว diff lock นะฮะล็อกเฟืองท้ายให้ตัวล้อหลังเนี่ยมันถ่ายกำลังเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางที่ลำบากหรือว่าทะลุทะลังก็แค่ไหนก็สามารถพาคุณลูกค้าก้าวผ่านไปได้นะครับคำพูดสวยหรูแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นตัว auto start stop นะฮะสามารถปิดหรือว่าเปิดการทำงานได้นะครับด้านล่างนี้ก็จะเป็นตัว USB นะครับแล้วก็ตัวช่องเสียบไฟนะครับแต่ว่าช่องเสียบไฟเนี่ยจะมีแค่ช่องเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยยังเป็นเหมือนเดิม เป็นตัวเกียร์กระปุกแบบ6 speed นะครับซึ่งถ้าเกิดอย่างณตอนนี้อีซูมีเป็นตัว shift lock เกียร์มาให้แล้วแต่ถ้าเกิดอย่างมิตซูคือยังไม่มีเป็นตัว shift lock เกียร์มาให้ถ้าเกิดเราจะเข้าเป็นตัวเกียร์ถอยเนี่ยต้องกดลงและดันสุดและตีขึ้นมาจะกลายเป็นตัวเกียร์ถอยนะฮะต้องกดลงนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้กดลงดันมานี่ก็จะเป็นตัวเกียร์1แบบปกติเลยนะครับความที่มัน top speed ของตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่ใช้เวลา ไม่นานเลยและแรงมากนะอันนี้ผมพูดได้เลยนะฮะสำหรับตัวเครื่อง 2.4 ไมเวก clean ดีเซลแบบนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดนับกันตามตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์ออโต้หรือว่าตัวเกียร์กระปุกเองก็ดีนะครับถือว่าน่าใช้ ส่วนตัวระบบขับ 4 ครับ ขับ 2 4H นะฮะแล้วก็ตัว 4HL 4LL นะฮะมันจะเป็นการถ่ายกำลังแบบ 50 ต่อ 50 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว 4H เนี่ยน่าจะเป็นแบบ 60 ต่อ 40 นะครับแล้วก็ตัวช่วยลงทางลาดชันนะครับแล้วก็จะมีเป็นตรงนี้แหละฮะคือจะเป็นตัวโหมดสามารถปรับได้ 4 อย่างนะครับไม่ว่าจะ ขึ้นเขานะฮะหรือว่าทางรุรังนะครับหรือว่าจะเป็นพวกแบบอย่าง snow อะไรพวกนี้หิมะนะครับค่อนข้างเนี่ยตอบโจทย์หลายอย่างแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะมีสวิตช์ควบคุมครับฝั่งซ้ายมือนี่ก็มัลติมีเดียหมดเลยนะฮะกดรับกดวางระบบคำสั่งเสียงแล้วก็ตัวปุ่ม กดมองกล้อง 360 องศา สามารถกดได้สวิตช์ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็พวกแบบอย่าง เรดิโอหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไป ส่วนสำหรับฝั่งด้านขวามือเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับ Engine Start นะฮะมีมาให้ ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบปรับออโต้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าก็เป็นแบบออโต้นะฮะมีเป็นตัวระบบออโต้มาให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวปัดน้ำฝนเนี่ยถ้าเกิดอันจำไม่ผิดนะฮะ มันจะปัดออโต้ให้เลย โดยที่เราขับอยู่ในความเร็วสักประมาณ 80 กิโลเมตรนะฮะ มันจะหน่วงเพิ่มรอบให้เลย จะมีด้วยกันอยู่ประมาณสัก 4 ระดับ ถ้าเกิดอันจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้อันต้องไปดูมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่เนี่ยตัวรถปีใหม่ๆ อย่างพวกนี้เนี่ยเราไม่ค่อยเจอและก็ไม่ค่อยได้รีวิวมากเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะอยู่กับตอนเดียวเพลารอยอะไรพวกนี้ซะเยอะ แต่พอเป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้ถือว่าดีมากเลยครับ ถ้าเกิดอย่างอันเนี่ยเราไม่ได้ไปรีวิวอย่างตัวรถป้ายแดงหรือว่าอะไรพวกนี้ คันนี้ก็ถือว่าเป็นครูของเราอีกคันหนึ่งทำให้เราได้ทราบและก็ได้รู้ในส่วนตัวประวัติต่างๆ และไม่ใช่แค่ตัวอันเองนะฮะพี่ๆทุกท่านด้วย บางคนไม่ได้สังเกตในเรื่องตัวรุ่นย่อย บางคนไม่ได้สังเกตในเรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์บางคนไม่ได้สังเกตในเรื่องของฟังก์ชันที่มันใส่มากับตัวรถ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราดูพร้อมๆกันได้บ้านๆเลยครับไม่ต้องทางการอะไรเยอะ เราไม่ได้เป็นผู้ดีถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็กระจกนะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ จะออโต้ใช้ฝั่งคนขับอย่างเดียวที่เหลือก็จะเป็นแบบ one touch นะครับ Engine Start นะฮะที่อ่านได้มีการพูดไปแล้ว แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะฮะปรับแล้วก็พับเป็นแบบไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกัน ฝั่งทางด้านขวามือเนี่ยนะฮะคนขับเนี่ยก็จะมีเป็นตัว traction control นะฮะหรือว่ากันล้อหมุนฟรี แล้วก็เซ็นเซอร์ แจ้งกันชนด้านหน้า ส่วนใหญ่ 2 ปุ่มนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกแบบอย่างรถในไซส์ segment A หรือว่าพวกอย่างแบบ Eco Car มันก็มีติดกับตัวรถมาให้แล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยตัวเบาะครับพี่ๆครับ เป็นเบาะหนังสีดำ สไตล์กับตัวโฉม All New ที่ยังไม่ใช่เป็นตัวหน้าใหม่แบบนี้นะฮะคล้ายคลึงกัน แต่สำหรับตัวหันในการโดยสารนะฮะว่าตัวเบาะเนี่ยมันน่าจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็นั่งได้สบายขึ้น แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราได้ลองเนี่ยนั่นคือตัวเบาะหลัง เบาะหลังเนี่ยนั่งได้สบายมาก สบายมากจริงๆนะฮะลองเปรียบเทียบดูเลยนะครับกับตัวกระบะที่เป็นในค่ายแบรนด์อื่น กับไททันไททันนั่งสบายมากนะครับ มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะว่าอะไร แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบ เดินทางในระยะทางไกลและพอเวลาเรานั่งเนี่ยมันอาจจะมีอาการมงเมื่อยอะไรพวกนี้บ้าง อันนี้เนี่ยคือมันนิ่มและหลังเนี่ยมันรู้สึกว่ามันกระชับประมาณนี้ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของเองนะฮะพี่ๆทุกท่านคุณผู้ชมทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับ และก็สำหรับฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า ปรับได้ 8 ทิศทางนะครับ ส่วนสำหรับตัวมือจับเสา A มีให้ มือจับเสา B มีให้ มือจับด้านบน 4 อันมีให้ครบ ทุกบานเลยนะครับ และก็อีกหนึ่งจุดนะตัวไฮไลท์เลย แอร์ตอนหลังครับ นาวาร่าปกติจะอยู่ตรงตัวฐานคอนโซลกลางนะหรือว่าตัวที่พักแขน ไททันขึ้นมาด้านบนนี่เลยฮะ โคตรเฟี้ยวนะครับถามว่ามันช่วยอะไรเยอะไหม อันว่านะในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงหน้าร้อนและมันไม่ได้ร้อนธรรมดานะครับมันร้อนจัด เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคือในอีกส่วนหนึ่งเราจะสามารถพูดได้ว่าเป็นตัว ระบบช่วยปรับระบายความร้อนภายในห้องโดยสารได้ แต่ดูดิฮะทั้งหมดที่เราได้ดูไปเนี่ย body ด้านหน้า Dynamic Shield คอนโซลด้านในตัวเครื่องเล่น ฟังก์ชันแอปพลิเคชันในการใช้งานตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้คืออะไรแบบนี้เนี่ยมันครบทั้งหมดในตัวรถกระบะ4ประตูตัวสูงแบบนี้ และก็เป็นตัวเกียร์กระปุกเกียร์กระปุกเนี่ยถามว่าขับยากไหมไม่หรอกนะครับ ขับโคตรสบายเลย และก็ใช้งานได้ง่ายด้วย ทุกอย่างคือมันครบหมดแล้วครับลำโพงเนี่ยสำหรับตัวไททันเนี่ยจะมีให้ด้วยกัน6ใบนะครับแล้วก็แอร์แบ็กเนี่ยจะมี1 2 3 4 5นะฮะแอร์แบ็กจะอยู่ตรงเสาตรงนี้อีกคู่หนึ่งสำหรับในส่วนของตัวแอร์แบ็กนะครับอันนี้ด่านใจกล้อง insert ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัวเปิดแอร์ตอนหลังเนี่ยจะอยู่ตรงไฟอ่านแผนที่ โอ้โหถือว่าดีมากๆนะครับอันไม่ได้อวยนะ ไม่ใช่ว่าอันเพิ่งเจอครั้งแรกแล้วเห็น option ตัวรถแบบนี้แล้วหลงรักเลยไม่ใช่นะครับ เราพยายามดึงศักยภาพของตัวรถออกมาให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่พี่ๆทุกท่านได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยแบบนี้มันตอบโจทย์กับเราไหมเฮ้ยแบบนี้มันตอบโจทย์กับเราหรือเปล่าเฮ้ยแบบนี้ครอบครัวเราจะชอบไหมสามารถมาดูรถตัวจริงที่ร้านได้สามารถมาทดลองขับหรือว่ามาทดลอง test drive ได้เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไงก็คุ้มอยู่แล้วครับแน่นอนประหยัดไป 240,000 เนี่ยคุ้มอยู่แล้วแน่นอน เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถดีกว่าแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะอันลืมไปอย่างหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องดูตัวเครื่องยนต์ก่อนและเดี๋ยวค่อยมาสรุปราคากันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยอันต้องขออนุญาตฮะอันขออนุญาตเปิดตัวฝากระโปรงสักนิดนึงนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์เนี่ยก่อนหน้านี้เราก็จะได้มีการเห็นตัวไททัน ในรุ่น 2.4 ลิตรกันมาเยอะแล้วตัวนี้ก็ 2.4 ลิตรเหมือนกันนะฮะเป็น clean mileage ดีเซลนะครับ4สูบเรียง DID นะฮะ Common Rail นะครับส่วนสำหรับกำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 181 แรงม้านะครับ 3,500 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตรที่ 2,500 รอบต่อนาที แล้วก็ตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อก็จะเป็นแบบพาร์ทไทม์ ขับสนุกฮะ VG Turbo ขุมกำลังนี้ไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอนนะครับอาจจะมีตัวคราบเปื้อนฟงฝุ่นอะไรพวกนี้บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเป็นตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแต่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ cleaning นะฮะแบบนี้เราต้องเรียกว่า big cleaning เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกรอบหนึ่งตอนที่รถมันเอี่ยมแล้วก็ใหม่สะอาดยังไงงดงามกว่านี้แน่นอนอยู่แล้วแต่นี่คือแบบคร่าวๆนะฮะคานหน้านะครับแก้มด้านข้างตะเข็บด้านข้างนะครับน็อตฝากระโปรงสติ๊กเกอร์มอกฉนวนกันความร้อนนะครับรถ2ปี ใช้งานไป 70,000 โลโอ้ยอันขออภัยด้วยนะฮะรถ3ปีใช้งานไป 70,000 โลสำหรับตัวรถกระบะตัวสูงเกียร์กระปุกขับ4ปี 2019 คันนี้ถือว่าไม่เยอะเลยครับพี่ๆทุกท่านครับ นี่ก็คือตัวรถอีกหนึ่งคันนะที่เข้าใหม่นะครับอันก็ถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยถามว่าอันจะมารีวิวตอนที่รถมันเสร็จแล้วได้ไหมได้นะ แต่ณคราวนี้เนี่ยหลายๆท่านพี่ๆหลายๆคนคุณผู้ชมหลายๆคน บางท่านอาจอยากจะดูตอนที่รถเสร็จแล้วมีบางท่านอาจจะอยากดูตอนที่รถเพิ่งเข้ามาใหม่ก็มี เพราะว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้อันพูดได้เลยนะฮะมันเพิ่งมาจากต้นทางสดๆร้อนๆต้นทางเนี่ยคือกระบวนการแรกในการเช็ครายละเอียดของตัวรถก่อนที่จะเข้ามาถึงสถานีที่2ตรงนี้ และตรงนี้สถานีที่2เนี่ยก็จะมีการดูรายละเอียดกันอีกหนึ่งรอบ และก็รอล้างทำความสะอาดหรือว่าอาจจะหยิบเอามาอัปเดตเป็นตัวรถเข้าใหม่ก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน ต้องขอฝาก ลูกค้าทุกๆคนไว้ด้วยครับ แม่งสวยจัดเลยคันนี้ คราวนี้ราคามั่งดีกว่า สำหรับที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 799,000 บาทอันย้ำนะครับ 799,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวได้ อัพยอดสูงสุดได้ถึง 800,000 นะฮะ ในเรื่องตัวเงื่อนไขของตามไฟแนนซ์แต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่สามารถทำดอกเบี้ยพิเศษได้มีเงื่อนไขอย่างนั้นมีเงื่อนไขอย่างนี้ทุกๆคนสามารถเป็นเจ้าของไททันคันนี้ได้ เพราะนั้นนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line ทักเข้ามาโทรเข้ามา สอบถามรายละเอียดในการออกรถโดยแบบเบื้องต้นก่อนได้ เราไม่รู้นู่นเราไม่รู้นั่นเราไม่รู้นี่เราเหมือนกับเป็น beginner เราเหมือนกับเป็นมือใหม่ไม่เป็นไรครับ มาคุยกันอันยินดีให้บริการอันยินดีดูแลไม่ว่าคุณจะถามไว้ก่อนและยังไม่ซื้อหรือว่าคุณจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าคุณจะซื้อสดอันให้บริการเท่ากันทั้งหมดขอให้ติดต่อมา คุณสนใจอยากจะออกรถได้เลยครับ คุณต้องมีรถใช้ถ้าเกิดมาหาเราคุณต้องได้เป็นเจ้าของรถถ้าเกิดมาหาเรา เพราะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่และมีคันไหนมาแนะนำให้กับผู้ลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ